สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของสถานที่ที่น่าทึ่งมากๆ แห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ วัดพระพุทธบาทสี่รอยค่ะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้าง เป็นวัดที่อยู่บนดอยสูงเลย กลางป่าเขานะคะ แต่ว่าความพิเศษจริง ๆ ก็คือมีรอยพระพุทธบาทถึง 4 รอยซ้อนกันอยู่บนหินก้อนเดียวเลยค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นรอยที่เก่าแก่ที่สุดในไทยด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันเรื่องตำนานเบื้องหลัง รอยพระพุทธบาทนี่แหละค่ะ รวมถึงความสำคัญของเส้นทางขึ้นดอยที่แบบไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ ใช่ครับ วัดนี้ที่ตั้งก็คือตำบลสลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ คือทางขึ้นเนี่ยแม้จะคดเคี้ยวหน่อยนะ แต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ เคยเป็นทั้งเส้นทางเดินทัพของกษัตริย์ล้านนาหลายพระองค์เลยนะ แล้วก็เป็นเส้นทางธุดงค์กรรมฐานของครูบาอาจารย์องค์สำคัญสำคัญ อย่างเช่น ครูบาศรีวิชัย ท่านก็เคยใช้เส้นทางนี้ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ทางขึ้นเขาธรรมดาธรรมดา แต่มันมีความหมายทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ทางจิตวิญญาณด้วยครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็ยังสำคัญมาถึงปัจจุบันด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีประเพณีสรงน้ำพระพุทธบาท กับประเพณีเตียวขึ้นดอยที่คนมาร่วมงานเยอะมากๆทุกปีเลย
ใช่ครับ ยังคงสืบทอดกันมา
แต่จุดที่แบบว่าทำให้วัดนี้พิเศษจริง ๆ ก็น่าจะเป็นตำนานที่เล่าขานกันมานี่แหละครับ โดยเฉพาะเรื่องศิลาเปรตที่พระครูบาพรชัย ปิยวันนูท่านรวบรวมไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นตำนานฉบับล้านนาที่ให้ข้อคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปไกลเลยนะ สมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสีนู่นเลย มีพระเถระรูปหนึ่ง ท่านมีตำแหน่งสูงถึงพระสังฆนายกเลยนะครับ แต่ว่าเกิดมีจิตโลภขึ้นมานะคะ สั่งให้พระในสังกัดนี้รวบรวมปัจจัยต่างๆ ของมีค่า อ้างว่าจะเอาไปใช้ในกิจของสงฆ์ส่วนรวมแหละ แต่จริง ๆ แล้วกลับเก็บสะสมไว้ส่วนตัวมากเกินไปเกินความจำเป็นนะคะ
โห การกระทำแบบนั้นนี่ผลกรรมคงจะหนักน่าดูเลยนะคะ
หนักมากครับ กรรมจากการเบียดเบียนทรัพย์สินส่วนรวมของสงฆ์เนี่ย เมื่อท่านมรณภาพไปก็เลยต้องไปชดใช้กรรมในนรกก่อน ยาวนานมาก พอพ้นจากนรกมาแล้วเนี่ย ก็มาเกิดเป็นเปรตครับ แต่เป็นเปรตลักษณะประหลาดมาก ก็คือมีร่างกายเป็นหินก้อนใหญ่เลย หรือที่เรียกว่ามหาศิลาเปรต พูดก็ไม่ได้ ขยับก็ไม่ได้ ก็เสวยทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวรอยพระพุทธบาท
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ จากเปรตที่เป็นหินเนี่ยนะคะ กลายมาเป็นที่ประทับรอยพระบาทได้ยังไงคะเนี่ย
ครับตามตำนานก็เล่าว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานมาก จนถึงยุคของพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆมาในภัทรกัปปัจจุบันของเรานี่แหละครับ ท่านก็ได้เสด็จผ่านมาโปรด เริ่มต้นที่พระพุทธเจ้ากักกุสันโธพระองค์แรกของกัปนี้เลย ท่านก็ทรงเห็นมหาศิลาเปรตด้วยพระญาณของท่านนะครับ ก็เลยประทับรอยพระบาทลงไปเป็นรอยแรกซึ่งรอยนี้จะใหญ่ที่สุดครับ แล้วก็ประทานคาถาให้ด้วยว่า อัปปกิจโจ
อัปปกิจโจ
แปลว่าอะไรเหรอคะคาถานี้
แปลว่าจงเป็นผู้มีกิจน้อย มีภาระน้อยนะครับ ซึ่งก็เหมือนการเตือนสติโดยตรงเลยนะ จากเดิมที่เคยมีภาระมาก เพราะความโลภท่านก็สอนให้ลดภาระลง
อ๋อ เป็นคำสอนที่ตรงจุดมากๆเลยค่ะ แล้วองค์ต่อมาล่ะคะ
องค์ต่อมาคือพระพุทธเจ้าโกนาคมโนครับ พอเสด็จมาก็ประทับรอยที่สองซึ่งมีขนาดเล็กกว่ารอยแรกนะ ทับซ้อนลงไป แล้วก็ประทานคาถาว่า สัลลหุกะวุตติ
สัลลหุกะวุติ
ครับ หมายถึงจงประพฤติตนให้เบา ก็คือไม่ยึดติดไม่แบกภาระทางใจ เหมือนเป็นการขัดเกลาให้ละเอียดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อ๋อ รอยเล็กลง คำสอนก็ละเอียดขึ้นนะคะ จากนั้นก็เป็นพระพุทธเจ้ากัสสโปใช่ไหมคะ รอยที่3
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้ากัสสโปท่านก็ประทับรอยที่3ซึ่งก็เล็กกว่ารอยที่2ไปอีกนะครับ พร้อมกับประทานคาถา อัปปคัปโพ อัปปคัปโพ
อัปปคัปโพ
ครับ ซึ่งแปลตรงๆก็ได้ว่า จงพ้นจากความเป็นก้อนหิน หรือจงพ้นจากครัน ความเป็นครันคือสภาวะที่ถูกกักขัง เหมือนการชี้ทางให้หลุดพ้นจากสภาวะที่เป็นอยู่นะครับ การที่รอยมันเล็กลงเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะสื่อถึงภาระที่มันลดลง หรือว่าจิตที่มันถูกขัดเกลาให้เบาบางลงก็ได้นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือรอยของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราพระสมณะโคตมใช่ไหมคะ ใช่ครับ พระองค์ท่านก็ทรงประทับรอยที่ 4 ซึ่งเล็กที่สุดเลยซ้อนทับลงไปอีกที แล้วจากนั้นพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดของศิลาเปรตองค์นี้ให้พระอานนท์ฟังครับ พร้อมกับทรงพยากรณ์ไว้ด้วยนะ ว่ารอยพระบาทเหล่านี้เนี่ยจะปรากฏให้ผู้คนได้สักการะในอีก 2,000 ปีหลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว และในอนาคตข้างหน้า พระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ก็จะเสด็จมาแล้วก็จะมารวมรอยทั้ง4นี้ให้เป็นรอยเดียวกันครับ
โหคำพยากรณ์ก็น่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วตามตำนานเนี่ย รอยพระบาทที่อยู่บนดอยสูงขนาดนั้นนะคะถูกค้นพบได้ยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เขาเล่ากันว่าพอครบ 2,000 ปีตามพุทธธรรมนายแล้วเนี่ย เหล่าเทวดาก็อยากจะให้รอยพระบาทนี้ปรากฏแก่มนุษย์แล้วล่ะ ก็เลยดลบันดาลให้เหยี่ยวใหญ่ หรือทางเหนือเขาเรียกว่ารุ้งนะคะ ให้บินลงมาโฉบเอาลูกไก่ของชาวบ้านไป ทีนี้มีพรานป่าคนหนึ่งเห็นเข้าพอดี ก็โกรธสิครับ ลูกไก่โดนขโมยไป
ค่ะ
ก็เลยถือหน้าไม้ตามรุ้งตัวนั้นขึ้นไปบนดอยเลย กะว่าจะไปยิงให้ตกหรือไปจัดการที่รังอะไรทำนองนั้น แต่พอตามขึ้นไปถึงที่หมาย กลับไม่เจอเหยี่ยวไม่เจอรังเหยี่ยว แต่ไปเจอหินก้อนใหญ่ประหลาดที่มีรอยเท้าคนถึง4รอยซ้อนกันอยู่แทนครับ
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่เองสินะคะที่มาของชื่อเดิมที่เขาเรียกว่าพระพุทธบาทรังรุ้ง เพราะว่าพรานตามรุ้งขึ้นไปเจอ
ใช่ครับ ใช่เลย มาจากเหตุการณ์นี้แหละก่อนที่ภายหลังชื่อจะค่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นพระพุทธบาทสี่รอย ตามลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนกว่า
ใช่เลยครับ ฟังแล้วก็ทำให้เห็นว่าวัดพระพุทธบาท400นี่ไม่ใช่แค่สถานที่สวยงามตามธรรมชาติบนดอยสูงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นเหมือนศูนย์รวมของตำนาน ความเชื่อที่ลึกซึ้งมากๆเลย ทั้งเรื่องผลแห่งกรรม การไถ่บาปด้วยการรับฟังธรรมะแล้วก็ปฏิบัติตาม แล้วก็เป็นการสืบทอดคำสอนของพระพุทธเจ้าถึง 4 พระองค์ ผ่านสัญลักษณ์คือรอยพระบาทนี่เองนะคะ
จริง ๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็ชวนให้เราขบคิดต่อได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น การซ้อนทับกันของรอยพระบาท แล้วก็คำสอนที่มาจากต่างยุคสมัย ต่างบริบทกันเลย แต่กลับมาบรรจบกันที่จุดๆเดียวเนี้ย มันอาจจะสะท้อนถึงอะไรเกี่ยวกับเส้นทางสู่การหลุดพ้นหรือเปล่า อาจจะกำลังบอกเราว่าการเรียนรู้และแก้ไขจากอดีต หรือว่าการต่อยอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มันคือสิ่งสำคัญในการสร้างสภาวะที่ดีขึ้น ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตก็ได้นะ การส่งต่อสัญลักษณ์และความหมายแบบนี้มันมีความหมายกับเราในวันนี้ยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับเนาะ